เมื่อวานนี้มันมีข่าว ใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะครับนั่นก็คือเราพบว่าเขมรเนี่ยละเมิดข้อตกลง อาร์ บี ซี ละเมิดข้อตกลง จี บี ซี หมดอ่ะ นะมันละเมิดหมดอ่ะส่งทหาร บี เอช คิว เข้ามาซุ่ม อยู่ที่พื้นที่ปราสาทตาควาย แล้วก็เข้ามาวางทุ่นระเบิดอีกแล้วนะครับ วางทุ่นระเบิดอีกแล้วนะเป็นของใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่าเพราะนั้นก็ช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ต่อออกไปว่าไว้ใจไม่ได้สกปรกคบไม่ได้เนี่ยไม่มีสัจจะในหมู่โจรประมาณนั้นนะครับเราพูดคุยกันด้วยข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงนะวันนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ประณามอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของเราบินไปที่ประเทศสวีเดนนะเพื่อเตรียมที่จะเซ็นการซื้อกริปเพนฝูงใหม่ เริ่มต้นชุดแรกสี่ลำนะสี่ลำมาประจำการแสนยานุภาพของประเทศไทยนะฮะเขมรมันก็สกปรกคบไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ข่าวที่น่าเศร้าของเมื่อวานนี้นะครับก็คงจะเป็นการ เอ่อเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันนะครับ ของ พลทหารท่านหนึ่งนะครับ นะนี่ครับ พลทหารท่านนี้ขอสดุดี นะครับความกล้าหาญและก็ความเสียสละ ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ขอสดุดี ขอยกยกย่องเลยล่ะนะ ขอสดุดีขอยกย่องนะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางกองทัพนะครับกองทัพบกได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของพลทหารพิทยุทธโสดากำลังพลสังกัดกองพันทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดหน่วยเฉพาะกิจที่สองเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับมีอายุแค่ยี่สิบปีนะครับแล้วก็สมัครใจเข้ามารับ ราชการในโครงการพลทหารออนไลน์ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพลปืนเล็กหมู่ปืนเล็กที่สองหมวดปืนเล็กที่หนึ่งสังกัดกองร้อยทหารราบที่สองหนึ่งหนึ่งกองพันทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดหน่วยเฉพาะกิจที่สอง เสียเบื้องต้นไม่มีโรคประจำตัวไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่มีภาวะความเครียดไม่พบบาดแผลและไม่พบการทะเลาะวิวาทปัจจุบันอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไปนะครับนี่นะกองทัพบกก็เลยขอเชิดชูในความเสียสละของผู้กล้า และจะให้การช่วยเหลือดูแลครอบครัวของกำลังพลอย่างเต็มที่ตามสิทธิตามระเบียบที่ราชการกำหนดคือตามรายงานเนี่ยบอกว่าน้องเขาวูบนะครับน้องเขาวูบ ก่อนหน้านี้เคยมีอาการอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์เนี่ยอยากจะให้เขาไปพักนะครับ แพทย์อยากให้เขาไปพักแต่ด้วยความที่เขาเป็น ผู้เสียสละ เขาตัดสินใจไป สักครู่นะ นะแพทย์ได้บอกให้น้องเขาพักแต่น้องเขาไม่พักครับ น้องเขาตัดสินใจไปต่อ ก็คืออยากช่วยงานอยากทำงานช่วยทหารต่อ สุดท้ายก็เลยเป็นข่าวเศร้าก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตแต่เชื่อครับว่ากองทัพบกจะดูแล อย่างเต็มภาคภูมินะครับ ตามที่ผมพาดหัวข่าวไปวันนี้วันวันมรณาไม่อยู่แล้วนะวันมรณาไม่อยู่แล้ว โดนฮุนเซนมันสั่งจับทั้งข้อหาจำหน่ายผลิตภัณฑ์มีสารปนเปื้อนข้อหา ยุยงปลุกปั่นสร้างความวุ่นวายถูกถอน บรรดาศักดิ์ออกนา คือโดนหมดนะโดนหมดว่ากันง่ายๆไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดสงสัยจะได้วันมรณาสมชื่อหรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดเป็นนางคนนี้ครับดูนะเป็นแม่ค้าออนไลน์อินฟูเขมรก็มีอาชีพคล้ายๆกับนางวันมรณา หน้าตาดีนะหน้าตาดีแต่ปากเนี่ยหมามากนะใช้ไม่ได้ แล้วเสือกแล้วเสือกเวลาทำคลิปทำคอนเทนต์นะเสือกพูดเป็นภาษาไทย นะ มึงจะพูดภาษาไทยหาพ่อมึงเหรอนะมึงเป็นคนเขมรเนี่ย
หลังของไทยนี่ โดนล้างสมอง โดนคนที่คิดประวัติศาสตร์บิดเบือนให้เกลียดคนกัมพูชาให้ดูถูกคนกัมพูชา แต่ฝั่งเราไม่ใช่ เรารู้ว่าคนหลังๆเขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรายอมรับความจริงเพราะเราก็เป็นประชาชนเรารู้ในความเจ็บปวดแล้วก็มีคนที่ทำคอนเทนต์บิดเบือนข่าวแล้วก็พยายามจะปลุกระดมให้ดูกัมพูชายิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งน่ารังเกียจ เขาได้อะไร เขาได้สะใจเขาได้ยอดไลค์เขาได้ยอดแชร์เขาได้เงินจากหาเงินทาง เฟซบุ๊ก อันนี้ดิฉันแบบรับไม่ได้เลยทำไมคุณทำแบบนั้น คุณไม่รักความสงบเลย เด็กๆรุ่นหลังของไทยนี่ โดนล้างสมอง โดนคนที่คิดประวัติศาสตร์บิดเบือนให้เกลียดคนกัมพูชาให้ดูถูกคนกัมพูชา แต่ฝั่งเราไม่ใช่ เรารู้ว่าคนหลังๆเขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรายอมรับความจริง แล้วแบบนี้แล้ว คุณจะคิดยังไงก็
อ่ะโอเคนะให้ฟังหอมปากหอมคอทีนี้ตอแหล <laughs> ผมยุคคนจนข่าวนี่นะครับแล้วก็รู้จักคนไทยดี คือไม่มีใครอยากจะไปเสือกไปยุ่งกับเขมรนะกูจะบอกให้รู้นะคือถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวการสู้รบปรบมือกันเนี่ยนะครับไม่อยากจะพูดถึงเลย นะ คนไทยเนี่ยมีลูกมีหลานเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงคนเขมรให้ลูกให้หลานฟังซะด้วยซ้ำไป นะครับ เอาเวลาเนี่ยไปอบรมสั่งสอนอย่างอื่นจะมาบิดเบือนประวัติศาสตร์หาพ่อมึงเหรอนะอีนี่ก็ไม่ต่างจากอีมาลีนะและที่สำคัญเนี่ยนะครับ ก็พูดจาเหมือนมีหลักการนะพูดจาดีนะหน้าตาดี แต่ปากไม่ดีอีกแล้วไม่ต่างอะไรจากอีวันมรณาไม่ต่างอะไรจากอีมาลีแล้วกูถามมึงหน่อยดินะกูถามมึงหน่อยดิมึงจะพูดไทยหาพ่อมึงเหรอ ฮะ การพูดไทยก็แสดงว่ามึงต้องการสื่อสารกับคนไทยถูกไหมมึงต้องการสื่อสารกับกูถูกไหม นะครับ แล้วมาบอกว่าคนไทยบิดเบือนประวัติศาสตร์มึงไม่ต้องประวัติศาสตร์เหี้ยอะไรมึงไม่ต้องมาวาทกรรมมึงเอาเรื่องเขมรแดงมาพูดกับกูมานะอีนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะอ่านข่าวแล้วของขึ้นนะครับคุณผู้ชม มึงเอาประวัติศาสตร์เขมรแดงมาคุยกันดีกว่า ว่ามึงอ่ะมาขออพยพอยู่ที่บ้านหนองจานจริงไหม แล้วทุกวันเนี้ยคนเขมรเนี่ยกินบนเรือนขี้บนหลังคาเป็นชาวนากับงูเห่าไม่สำนึกบุญคุณคนไทย นะจะมาเอาดินแดนของประเทศไทยนี่จริงหรือเปล่า นะ โอ้เจออินฟูเขมรแต่ละตัวนะครับ ทำเป็นมาสอนหิวยอดวิวยอดยอดไลค์นะ โอ้ ทำเป็นพูดดีมีหลักการมึงไม่อายวะ แล้วมึงพูดไทยหาพ่อมึงเหรอแล้วมึงพูดไทยได้เนี่ยนะมึงเป็นมาเป็นไปยังไง แล้วมาบอกว่าคนไทยสั่งสอนให้เกลียดคนเขมรนะครับ ไม่มีหรอกนะผมมีลูกมีหลานเนี่ยนะคือถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยไม่อยากจะไปสอนไปอบรมคือจะบอกงี้เลยอ่ะกูบอกให้เขาได้คนไทยก็สอนลูกสอนหลานยังไงเขาสอนลูกสอนหลานก็คืออย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งไม่ได้เกลียดคือมันคือพ้นคำว่าเกลียดพ้นคำว่านั่นแล้วคืออย่าไปยุ่งเลย อย่าไปยุ่ง อย่าไปอย่าไปปนเปื้อนด้วย มึงก็ไม่ต้องมาปนเปื้อนกับกูไง นะเพราะฉะนั้นคนไทยเขาสอนลูกสอนหลานแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมเอามาพูดเองนะครับเพราะวันนี้เนี่ย นะ นิด้าโพลไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนิด้าโพล นิด้าโพลไปสำรวจความเห็นของประชาชนเรื่องเขมรนี่แหละนะครับ เอ่อประชาชน สี่สิบสี่จุดเก้าหก บอกว่าเหตุการณ์ยังน่ากังวล รองลงมาก็คือไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็บางคนก็บอกว่ายังไม่ปกติเท่าไหร่นะพูดง่ายๆก็คือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่น่าไว้วางใจยังไม่ปกติ ความคิดเห็นของประชาชนนะครับบอกว่าเขมรเนี่ยเขาแทรกแซงมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง นะ ท้ายที่สุดเมื่อถามความคิดเห็นของคนไทยต่อคนกัมพูชามึงฟังกูในอีแม่ค้าออนไลน์นะ ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ควรคบด้วย รองลงมา ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่พอคบกันได้แต่อย่าไว้ใจ นะร้อยละ สิบสี่จุดสองศูนย์ บอกว่าเป็นฝั่งตรงกันข้าม นะมีแค่เพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะร้อยละ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถามคนร้อยคนนะไม่เกินสองคนบอกว่ายังยังคบกันเหมือนเดิมได้ นึกออกไหมครับอีแม่ค้าออนไลน์ คนเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยให้ดูนะ
คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณแต่ประเทศฉันมีจุดยืนอยู่อย่างสมอง โดนคนที่เขียนประวัติศาสตร์บิดเบือนให้เกลียดคนกัมพูชาให้ดูถูกคนกัมพูชา แต่ฝั่งเราไม่ใช่ เรารู้ว่าคนหลังๆเขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรายอมรับความ
เหี้ยอะไรมึงบิดเบือนทุกอย่างอะนะทั้งบิดเบือนทั้งก๊อปปี้นะพูดจาตลบตะแลงตอแหลที่แม่งคือมันเป็นกันทุกคนเหรอนะ ฮะ มันเป็นกันทุกคนเหรอ นะก๊อปปี้เพลงทำนองไทยเนื้อร้องไทยเอาไปร้องกันเต็มบ้านเต็มเมือง ก๊อปปี้ละครไทยเอาไปเล่นก๊อปปี้ของของไทย แล้วก็บิดเบือนประวัติศาสตร์มึงไม่ต้องไปไหนไกลเอาเฉพาะที่เกิดทันนี่แหละ นะบิดเบือนในเรื่องเขมรแดง บิดเบือนในเครื่องบินโปรยสารพิษ นะเพราะนั้นที่มึงพูดเนี่ยผิด ที่มึงบอกว่าคนไทยเนี่ยสอนลูกสอนหลานให้เกลียดคนเขมรเนี่ยไม่ใช่ วันนี้ นิด้าโพลเขาประกาศออกมาแล้ว ว่าคนไทยไม่อยากคบไม่อยากยุ่งด้วย ชัดเจนไหมนิด้าโพลก็บอกคนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือให้มึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละไม่อยากคบ ไม่อยากยุ่งเพราะฉะนั้นมึงมีค่าอะไรที่คนไทยเนี่ยจะไปสอนลูกสอนหลานให้ไปเกลียดเขมร ไม่มี จะไปมีค่าอะไรให้คนไทยเนี่ยไปสอนลูกสอนหลานให้ ไป บิดเบือนประวัติศาสตร์ เข้าใจป่ะมันเสียเวลา เสียเวลาที่จะพูดถึงเสียเวลาที่จะไป อบรมสั่งสอนลูกหลาน แต่กลับเป็นคนเขมรต่างหาก ที่ไปสอนลูกหลานให้จงเกลียดจงชังทั้งๆที่มันมีเด็กคนหนึ่งอ่ะที่ตอนนี้ได้ทุนเรียนเห็นไหมได้ทุนเรียนตั้งแต่ม เรียนไปถึงม หกฟรี เกิดในไทยนะครับเกิดในไทยเรียนในไทยแล้วก็กลับไปยังฝั่งเขมรแล้วก็มาชี้หน้าด่าประเทศไทย ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนเขมรล่าสุดจากอีวันมรณาก็ไปละอีแพนโมนิก้าก็ไปละล่าสุดก็มีอีแม่ค้าออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็มาพูดเพื่อมันขายสินค้าออนไลน์นั่นแหละแล้วมึงพูดไทยหาพ่อมึงเหรอฮะ นะครับเพราะนั้นถ้ามึงอยากจะสื่อสารกับคนเขมรมึงก็พูดเขมรไปดิ แล้วมาพูดไทยหาพ่อมึงเหรอ มันตรรกะมันง่ายๆอยู่แล้ว <laughs> นึกออกไหมครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โผล่มา
เขาไม่รู้เราไม่อาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้มีแต่เรา
นะ มัน มันทำมาเป็น fake news ปล่อยข่าวแบบนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันออกไปด้วยนะผมมาเป็นนักข่าวเต็มขั้นอยู่แล้วเห็นแล้วก็รับไม่ได้ในการที่มากล่าวหาคนไทย นะแล้วก็บิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงพูดดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นเนี่ยนะ อีคนแบบนี้เนี่ยนะคือจะบอกให้ชัดๆนะจากโพลนะคนไทยไม่อยากคบคนเขมร ไม่อยากไปยุ่งกูจะไม่บิดเบือนประวัติศาสตร์ที่อะไรทั้งนั้นอ่ะกูไม่อยากพูดด้วยนะ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย อันนี้คือสิ่งที่มันแสดงออกมาอย่างชัดเจน นะถ้าชื่นชอบสื่อยุคนนะฮะช่วงท้ายของรายการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับหรืออุดหนุนสินค้าชุมชนของยุคนนะครับวันนี้มีแหนมหมายคุณผู้ชมได้สนับสนุนกันสนใจพี่ว่าสนใจสนใจสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ของข้อความก็ได้ครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า